อ่าสวัสดีครับ หลังจากที่รับรถมานะครับ แล้วลองปั่นนะครับ รีวิวให้ดูทีนึงแล้ว มันรู้สึกงกงกแงกแงกนะครับ ยังไม่ค่อยถูกใจผมมา modify เพิ่มเติมนะครับ โดยการถอดแฮนด์นะครับ เปลี่ยนเบาะใส่เบรกหลังนะครับ เปลี่ยนบันไดนะครับแฮนด์ ตัวชุดแฮนด์นะครับ ใช้สแตม เป็นสแตมจุ่มนะครับ ก็หาแฮนด์มาเอามายำนะครับ แล้วก็ ไฟนะครับ ตอนนี้ผมถอดออกเลยนะครับ ตัวไดปั่นกับตัวชุดเบรกตรงนี้ผมถอดทิ้งเลยนะครับเนี่ย ตัวแฮนด์ก็เป็นแฮนด์แฮนด์แฮนด์เดิมนะครับ บันไดผมเปลี่ยนใหม่เนาะ เปลี่ยนใหม่นะครับ เบาะผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เบาะเดิมมันงอกๆแงกๆนะครับ ผมใช้ ตอนแรกเอาเบาะเบาะซิ่งอ่ะมาก็ไม่ work นะครับ เบาะซิ่งนั่งไม่สบายต้องเป็นเบาะจักรยานใหญ่ๆ พวกบิดโตนอะไรพวกนี้นะครับ เบาะใหญ่ๆนุ่มๆเนี่ยนั่งสบายนะครับ อ่ะชุดแฮนด์นะครับ ใส่เบรกธรรมดาปุ๊บอันนี้ก็ใส่ หลอกๆไว้ทรงเท่ๆนะครับ จากนั้นผมร้อยสายนะครับปึ๊บใช้ cable tie รัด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 นะครับ เบรกตอนแรกอยู่ตรงนี้เนาะเบรกหน้าล้อหน้าผมเอามาใส่ล้อหลังนะครับ ก็เอาไปคุยๆนะครับกองอะไรมานะครับเอามาลองเอามาลองย้ำดูก่อนนะครับ ว่าทรงประมาณนี้มันโอเคไหมนะครับ อ่ามัน ใส่ได้นะครับ เบรกได้เบรกค่อนข้างดีกว่าของเดิมนะครับ ของเดิมเบรกไม่ค่อยอยู่เนาะ อย่างเป็นแบบนี้นะครับ เบรกของเดิมนะ จากนั้นนะครับบันไดนี่ บันไดก็ปื๊ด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 นะครับ ลื่นแล้วก็ดู ดูแน่นหนากว่าของเก่านะครับ ของที่ติดรถมานะครับ เนี่ยพวกนี้ผมถอดทิ้งหมดเลยไดปั่นไฟก็ถอดออกนะครับ แล้วก็ชุดแฮนด์ชุดเบรกนะครับ ถอดแล้วก็สายเบรกเดินใหม่นะครับ เบาะเดินใหม่ เพราะว่าพวกนี้มันต้องแบบ มันไม่มี จานหน้าจานหลังคอยทดรอบให้เราปั่นสบายอะไรยังไงนะครับ คือแรงของเราจากขาเราเนี่ยพุ่งเข้ามาที่แกนล้อโดยตรงเลย เพราะฉะนั้น feeling การปั่นมันจะไม่เหมือนปั่นจักรยานธรรมดานะครับ มันจะขืนขืนนะครับ ขืนขืน คือมันต้องออกแรงจากขาเราโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมันมันต้องมันต้องรับแรงบิด มือกับเท้านะครับ มันจะมันจะมันจะบิดสวนทางกันไปอึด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 นะครับ ต้องค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ บันไดกับตัวมือปั่นตรงนี้นะครับ แล้วก็เบรกตอนแรกผมว่าจะไม่ใส่นะครับ จะเอาเท้ายันรู้สึกไม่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 ค่อยปลอดภัยนะครับ ใส่เบรกดีกว่า นะครับ ก็ประมาณนี้ ชุดแฮนด์นะครับ สแตมถอดเบรกทิ้ง ถอดตัวปั่นไฟทิ้ง เปลี่ยน บันไดนะครับ เป็นบันไดรุ่นใหม่ๆหน่อยจะได้แข็งแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็ ใส่เบรกหลังและก็เปลี่ยนเบาะนะครับ ปั่นดีขึ้นนะครับ ทีนี้จะเอาสวยงามแค่ไหนเดี๋ยว พอเราจัดทรงแล้วนะเออเราจะเอาทรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ หาอะไรสวยๆมายำนะครับ คลิปนี้ก็แชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากที่รับรถมาแล้วก็ modify เปลี่ยนอะไรเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็ปั่นได้ดีขึ้นแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ